สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและแฟนๆช่องกูรูพาเฮงทุกท่าน เรากลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันกับการพูดคุยและวิเคราะห์ แนวทางตัวเลขจากสถิติย้อนหลังเพื่อใช้เป็นแนวคิดประกอบการตัดสินใจนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูแนวทางของงวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แอดขอพาทุกท่านย้อนกลับไปดูผลรางวัลจากงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ ในงวดที่ผ่านมานะ แอดได้วิเคราะห์แนวทางไว้ให้ที่เลขเด่นศูนย์และรองหนึ่งนะคะ ซึ่งแนวทางของเลขเด่นศูนย์ที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไว้เป็นแนวทางไปประกอบการพิจารณา อันนี้ไปตรงกับ สอง ตัวบนของฮานอยพิเศษนะคะ และในส่วนของเลขเด่นศูนย์ที่แอดให้เป็นแนวทางก็เข้าแค่นอยเดียวนะคะ เอฟ ซี ส่วนแนวทางของเลขรองหนึ่ง อันนี้ก็เข้า สอง ตัวล่างของฮานอยพิเศษนะคะ แล้วก็ยังจะเข้า สอง ตัวล่างของฮานอยปกติอีกด้วยนะอ๋อ แล้วก็ยังจะเข้า สอง ตัวบนของฮานอย วี ไอ พี อีกด้วยนะคะ เอฟ ซี สรุปแล้วแนวทางทั้งเลขเด่นและก็เลขรองที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไว้เมื่องวดที่ผ่านมาก็พอจะเข้าอยู่หลายนอยนะคะ แต่ก็อย่างที่แอดย้ำอยู่เสมอนะว่าไม่มีใครล่วงรู้ผลรางวัลได้แน่นอนนะคะ สิ่งที่แอดทำได้ก็คือวิเคราะห์จากข้อมูลสถิติย้อนหลังแล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะ เดี๋ยวแอดจะพาย้อนดูแนวทางตัวเจาะที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไว้เป็นแนวทางในงวดที่แล้วกันอีกครั้งนะคะ แอดได้วิเคราะห์แนวทางไว้ให้ที่เลข สองแปด ค่ะ ซึ่งแนวทางของตัวเจาะอันนี้ สองแปด ก็ไปโดนใจเต็มๆเลย เพราะว่าผลรางวัลของ สอง ตัวบน ฮานอยเฉพาะกิจออก สองแปด นะคะ แล้วก็ตัวเจาะอีกตัวหนึ่งนะที่แอดให้ไว้เป็นแนวทางก็คือเลข แปดหนึ่ง อันนี้ไปใกล้เคียงกับผลรางวัลของ สอง ตัวล่างฮานอยพิเศษนะคะ สรุปแล้วแนวทางตัวเจาะที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไว้เมื่องวดที่แล้วก็เข้าแค่ สอง นอย แต่ก็โอเคได้มีเฮกันบ้าง แต่ว่าในส่วนของกลุ่มเลข สาม ตัวรอบที่ผ่านมาเสียดายหลุดนะคะ หลุดหมดทุกตัวค่ะ แต่แอดยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะ สำหรับ เอฟ ซี บางท่านที่อาจจะโชคดีจากแนวทางที่แอดนำเสนอ แนวทางที่แอดนำเสนอในคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด่นเลขรองตัวเจาะหรือในส่วนของกลุ่มเลขสามตัว ล้วนมาจากการวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลังแล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ และแอดเองก็ไม่ได้สนับสนุนให้ เอฟ ซี กระทำการใดๆที่ผิดกฎหมายนะคะ และขอให้ลงทุนอย่างมีสติ และขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างเหมาะสม ขอขอบคุณทุกกำลังใจจาก เอฟ ซี นะคะ ที่ติดตามกันมาโดยตลอด แม้ว่าจะมีบางวันที่แอดวิเคราะห์พลาดวิเคราะห์หลุดนะคะ แต่ก็ยังส่งกำลังใจมาให้ ขอขอบคุณจริงๆค่ะ แอดเองก็ดีใจค่ะ ที่ได้มีโอกาสได้แบ่งปันแนวทางให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ หากเพื่อนๆหรือว่า เอฟ ซี ชื่นชอบคลิปนี้และคิดว่าเนื้อหามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกูรูพาเฮงไว้ด้วยนะคะ และถ้าเป็นไปได้รับชมคลิปให้จบ และอย่ากดข้ามโฆษณาจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ และสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะ ที่ชื่นชอบแนวทางของหวยลาวพัฒนา เอ่อ ของงวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม แอดทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะ เมื่องวดที่แล้วลาวพัฒนาก็แนวทางที่แอดให้ก็เข้าอยู่นะคะ ใครสนใจก็ไปติดตามรับชมกันได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แอดขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และสมหวังในทุกประการค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมแนวทางของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ว่าจะมีตัวเลขอะไรที่น่าสนใจไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ขอบคุณที่รับชมค่ะหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกูรูพาเฮงนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ